ใครมันทำเจ้าโมโหวะไปดูสิมันมาอีกแล้วยัง ไหนดูสิ ฮะ ไหน นู่นมาอีกแล้วนู่นนู่นนู่น เออมันผ่านหน้าบ้านเหรอ ไปชวนพี่เทลไปจัดการมันแล้ว โอ้ยบ่นนะ ไปดูสิ นู่นนู่นมาอีกแล้วห้องห้อง พี่เทลไปดูแล้ว โอ้ยใครอะอ๋อเหรอเออ โอ้มันผ่านหน้าบ้านเหรอ แหมไอ้พวกนี้เนี่ยนะ ไม่รู้ซะแล้วเออ ไม่รู้ซะแล้ว เออ ไม่รู้คนตัวเล็กใจใหญ่แล้วเออ เหรอ แหมมันบังอาจผ่านหน้าบ้านนะ ไปดูดิ งงงงงง เออ มาแล้ว พี่เทลไปดูดิ นู่นห้องห้องมาอีกแล้ว หืม มายัง หาไหนมาแล้ว เอ๊ะมันเดินผ่านก็ไม่ได้เหรอ ไม่ให้เขาเดินผ่านเหรอ นักเลงเหรอ นักเลงเหรอ อะ แหม เขาผ่านหน่อยโมโห วันเอ้ย โอ้ไปดูสิมาอีกแล้วนู่นนู่นนู่น นู่นห้องห้องผ่านดูดิไปดูดิพี่เทล พี่เทลมาอีกแล้วเนี่ย ไปดูดิ ห้องห้องมาแล้ว ฮะ มันไปยัง ไปยัง แหม ฮะ มันทำพุดเดิ้ลโมโหเหรอ พุดเดิ้ลโมโหเหรอคะ พุดเดิ้ลโมโหเหรอ โอ้พุดเดิ้ลโมโหอ่ะเฮ้ย แหม พุดเดิ้ลโมโหอ่ะอะอะ อะกินน้ำไป กินน้ำไป
ผมคิดว่าในหน่วยงานของคุณ
อืม